ไม่มีแล้วครับ
วราพรได้แล้วนะครับเชิญที่แป้นเลือกสะพานครับหนึ่งสองหรือสามครับ
หนึ่งสอง
สามนะครับ สามนะครับไม่ใช่ครับ <laughs> ยังเป็นโอกาสของคุณเศรษฐานะครับ
คุณเศรษฐาค่ะ
กดได้มากกว่าหนึ่งนะครับ สองครับ
โทรหยุดแล้วนะคะเกิดอาการคันขึ้นมาทันด่วน
ค่ะ
ครับ <laughs> ถ้าตอบได้ก็จะเลือกสะพานได้นะครับกรุณาเลือกคำถามง่ายๆคุณเศรษฐาด้วยครับ
ค่ะ ให้ง่าย
มีจริงอะ
ค่ะเรื่องง่ายๆ
หน้าอย่างเงี้ยใจร้ายทุกคน
ๆเอาง่ายๆกันแล้วกันเปลี่ยนเอาอันนี้
โอ้โห
ค่ะ
ก็หยิบมาง่ายก็หยิบเอายากกว่านั้นอีก
ค่ะ เออ ถามว่าศาสนาพราหมณ์นะคะพุทธคริสต์และอิสลามศาสนาใดเกิดหลังสุดคะ
โอ้โหใครจะไปรู้ล่ะ
ตอบหรือยังคะเนี่ย
เอาใหม่สิครับ
อ่านคำถามอีกครั้งสิครับ
เอาใหม่สิครับแล้วบอกง่าย
ค่ะ ถามว่า อันนี้มันง่ายที่สุดแล้ว
เอาที่ก็เอามาถามใหม่สิครับผมไม่ได้ยินนะครับ
ค่ะศาสนาพราหมณ์พุทธคริสต์และอิสลามศาสนาใดเกิดที่หลังสุดคะ
พราหมณ์พุทธคริสต์และอิสลามนะครับ
เพิ่นไม่ใช่นักบวชซะด้วยนะคะ
พราหมณ์ โอ้โหแย่เลย
เอาสักศาสนาหนึ่งก็แล้วกันครับ
ค่ะต้องตอบแล้ว
ค่ะ
คิดว่าเป็นคริสต์ครับ
ค่ะ คริส คุณวราพรหัวเราะเยาะใหญ่เลยนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่
บอกบอกพี่
อิสลามเหรอครับ
ศาสนา ค่ะอิสลามค่ะ
ครับเพราะความจริงรู้แต่แกล้งตอบผิดใช่ไหม
ค่ะ
ครับเพื่อเพื่อให้ให้โอกาสครับ
ครับ ให้โอกาสนะครับ
คุณวราพรกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ไฟแดง
สองครับคุณวราพรที่แป้นเลือกสะพานครับหนึ่งหรือสองครับ
หนึ่งหรือสอง
สองนะครับ
สอง
สองนะครับ สองไม่ใช่ครับ
คุณเศรษฐาค่ะ
คุณเศรษฐากดนะครับกดนะครับต้องได้มากกว่าหนึ่งนะครับ
อย่าไฟแดงนะคะมากกว่าหนึ่ง บอกแล้วว่าประวัติศาสตร์แพ้ดวงคนสวย
ครับ เขาเรียกเป็นที่แน่นอนแล้วครับ
ยังยังไม่แน่นอนเพราะว่าคุณวราพรต้องกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โธ่
ค่ะ
อาจจะไฟแดงแล้วรออยู่
ครับต้องไม่ใช่ไฟแดงนะครับครับ
อ๋อ
ค่ะ
คุณวรา
ครับครับ
ค่ะ
พรครับ
ค่ะ
ไฟแดง
ไฟแดงครับ
ต้องถอยกลับมาปั๊มน้ำมันนะครับและรับอีก หนึ่งพัน บาทจากเชลนะครับคุณวราพรอีก
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทครับ
คุณเศรษฐาเดินให้ไกลนะคะและต้องตอบคำถามได้เพราะเหลืออีกหนึ่งคำถามที่จะหยุด ยังเลือกไม่ได้นะคะเพราะไปอยู่ที่ยี่สิบแปด คุณวราพรเดินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ไม่อยากได้เงินแล้วค่ะ
สองนะครับคุณวราพรก็ยังเลือกไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้ครับยังเลือกไม่ได้ครับยังเลือกไม่ได้อยู่ที่ยี่สิบแปดเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ
ยัง
ยังเลือก
จริงด้วย
เลือกไม่ได้ครับจริงด้วยครับ
ขอโทษค่ะ
ค่ะคุณเศรษฐาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณเศรษฐาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณเศรษฐามีสิทธิ์เลือกสะพานนะครับแต่คุณวราพรก็จะหยุดยั้งด้วยคำถามสุดท้ายครับถ้าคุณวราพร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเศรษฐาตอบได้นะครับมีสิทธิ์เป็น The Winner ครับตั้งใจดีๆครับคำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ
รถยนต์รออยู่นะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจดีที่สุดเลยนะคะคุณเศรษฐา
ครับ เลือกที่ง่ายที่สุดนะฮะ
ค่ะ
นิสสันซันนี่รออยู่แล้วนะครับ
อืม คลองที่ลัดแม่น้ำเจ้าพระยาจากบางลำพูมาออกแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดราชบูรณะคือคลองอะไรคะ
อะไรนะฮะ
ไม่ใช่จะตอบได้นะคะฟังคำถามยังไม่เข้าใจเลยต้องอ่านให้ชัดเจนอีกนิดนึงค่ะ
โอ้โห
สงบสติอารมณ์นิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะฟังให้ดีนะคะ
หายใจลึกๆค่ะคุณเศรษฐา
ผมอยากจะอยากจะนอนไปเลย
ค่ะ คลองที่ลัดแม่น้ำเจ้าพระยาจากบางลำพูมาออกแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดราชบูรณะคือคลองอะไรคะ
จากบางลำพูเหรอฮะ
ค่ะ
บางลำพูนี่มีคลองนะ
ตอบว่าไม่มีเหรอคะ
คลองอะไรครับ เอาสักคลอง
คลองอะไรครับ คลอง คลองโอ่งอ่าง
ถูกค่ะ
เชิญที่ไปในสะพานครับเชิญที่ไปในสะพานครับ เป็นการต่อสู้ที่สนุกสนานมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
โทษนะครับผมผมขอยาลมสักแก้วเลย
มันจะเป็นลมใช่ไหมคะ
ขอยาลมสักแก้วเลย
เกิดอาการนะคะตอนนี้เกิดการเหงื่อแตกไปทั่วสารพาง
โอ้โห
คุณวราพรต้องยอม
กว่าผมจะได้อะไรสักอย่างมันเหนื่อยแล้วกัน มันเหนื่อยจริงๆครับ
ครับของรางวัลของคุณวราพรมีดังต่อไปนี้นะครับ
ที่นอนซิกมาสตาร์หลับสบายในทุกท่าด้วยซิกมาสตาร์มอบที่นอนมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์กุลิโกสำหรับทุกคนในครอบครัวมอบวิทยุเทปสเตอริโอมูลค่า สามพัน บาทครับ
รวมทั้งสิ้นนะคะ หกพันห้าร้อย บาท อีก สามพัน บาทจากเชลและ หนึ่งพัน บาทจากยามาฮ่ารวมทั้งสิ้นเป็น
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ ครับคุณวราพรอยากจะคุยความรู้สึกระหว่างแข่งขันบ้างไหมครับ
เออก็สนุกมากเลยค่ะแต่ว่าพี่เขาก็เก่งจริงๆค่ะ
ค่ะอ๋อพี่เก่งจริงๆนะคะ
โอ้ ผม ผมเหนื่อยเหนื่อย
ครับขอบคุณมากครับคุณวราพรสุทธิโสภิตครับ เรามี The Winner ที่เกิดปีลิงมาแล้วนะครับ